สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่ สี่สิบแปด ตอนที่สองกันนะคะ คำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเติมสระอแล้วฝึกอ่านนะคะอ่ะทีนี้ให้เด็กๆนะคะเติมสระอนะคะใต้ภาพของแต่ละข้อลงไปนะคะอ่ะมาดูภาพแรกนะคะ ภาพที่หนึ่งคือคำว่ากอไผ่นะคะก็ให้เด็กๆนะคะเติมสระอลงไปนะคะอ่ะตัวอย่างนะคะอ่ะก็ให้เด็กๆเขียนสระอลงไปแบบนี้นะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะอ่ะข้อต่อไปนะคะ ภาพต่อไปก็คือภาพมะละกอนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะเติมสระอลงไปนะคะอ่ะภาพต่อไปคือภาพหอยนะคะก็ให้เด็กๆเติมสระอลงไปนะคะ ภาพต่อไปคือซอ ก็ให้เด็กๆเติมสระอลงไปนะคะ ภาพต่อไปคือลำคอนะคะ ก็ให้เด็กๆเติมสระอลงไปนะคะอ่ะหลังจากที่เด็กๆเติมเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาอ่านตามคุณครูแม่การหนึ่งรอบนะคะอ่ะมาดูภาพแรกใหม่นะคะกอไผ่มะละกอหอย ซอ ลำคออ่ะต่อไปนะคะ ตอนที่สามนะคะ คำสั่งบอกว่าให้นักเรียนคัดตามเส้นประนะคะอ่ะให้นักเรียนคัดตามเส้นประด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ ขณะที่นักเรียนกำลังคัดอยู่นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านไปด้วยนะคะอ่ะมาดูคำแรกนะคะปรองอปรองดอองอดอง ปรองดองนะคะ ให้เด็กๆคัดนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ คำที่สองนะคะอ่ามาดูคำที่สองกัน ขอองอของ ชออบอชอบ ของชอบนะคะอ่าคำต่อไปนะคะ ทออดอทอด กรออบอกรอบ ทอดกรอบนะคะอ่าคำต่อไปนะคะ รออบอรอบ คออบอคอบ รอบคอบอ่านะคะ หลังจากที่เด็กๆคัดเสร็จแล้วนะคะ ฝึกอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะอ่าปรองดอง ของชอบ ทอดกรอบ รอบคอบอ่ามาดูหน้าต่อไปนะคะหน้าที่สี่สิบเก้านะคะ อ่าหน้าที่สี่สิบเก้าตอนที่สี่นะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำสระอจากภาพแล้วฝึกอ่านนะคะอ่ามาดูภาพที่หนึ่งนะคะลูกศรชี้ที่คุณหมอนะคะเพราะฉะนั้นคำที่เด็กๆต้องเขียนก็คือคำว่าหมอ อ่าสะกดคำว่าหมอค่ะ อ่าหอ มอ อ หมอนะคะก็ให้เด็กๆเขียนลงไปแบบนี้นะคะอ่าภาพต่อไปต่อนะคะอ่าก็คืออะไรคะลูกศรชี้ที่หลอดใช่ไหมคะก็ให้เด็กๆเขียนคำว่าหลอดอ่าสะกดว่าหลอดค่ะหอลออดอหลอดนะคะก็ให้เด็กๆเขียนลงไปนะคะอ่าภาพต่อไปคือคำว่าช้อนนะคะก็ให้เด็กๆสะกดคำว่าช้อนชออนอช้อนไม้โทช้อนนะคะอ่ะภาพต่อไปคือภาพหมอนนะคะก็ให้เด็กๆเขียนคำว่าหมอนลงไปนะคะหอมออนอหมอนนะคะก็ให้เด็กๆเขียนลงไปนะคะต่อไปภาพ กล้องนะคะก็ให้เด็กๆเขียนคำว่ากล้องลงไปนะคะกลอองอกล้องไม้โทกล้องนะคะก็เขียนลงไปนะคะต่อไปแบบฝึกหัดตอนที่ห้านะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำตอบของปริศนาคำทายอ่ะมาดูปริศนาที่เขากำหนดมาให้นะคะฉันคืออะไรรู้ไหมหนูหนูบอกทางให้รู้ว่าอยู่แห่งใดฉันคืออะไรคะอ่าดูภาพสิฉันคือ อ่าก็คือคำว่าลูกศรนะคะเด็กๆก็เขียนคำว่าลูกศรลงไปนะคะลออูกอลูกสออรอสอนแต่ย้ำนะคะสระอเวลามีรอเรือสะกดนะคะอ่าครูแม่การ จะบอกว่าอ่าเด็กๆคะสระอเมื่อมีตัวรอเรือสะกดนะคะสระอจะหายไปนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเขียนเด็กๆจะต้องเขียนอะไรคะตัวอะไร อ่าก็คือตัวสอกับตัว รอนะคะอ่าภาพต่อไป นี่อะไรเอ่ยทุกคนเคยเห็นอยู่กลางดอกเด่นเป็นที่แพร่พันธุ์ฉันคืออะไรคะอ่าดูสิคะ อ่าก็คือคำว่าเกสรใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็เขียนว่าเกกอเอ เก สอรสอนแต่เวลาเด็กๆเขียนอย่าลืมนะคะสระอจะหายไปเพราะมีตัวรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะอ่ามาดูหน้าต่อไปนะคะ อ่าหน้าต่อไปหน้าที่ห้าสิบนะคะตอนที่หกนะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำในวงเล็บมาเติมในประโยคนะคะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งว่าจุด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 กำลังจุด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 หลับอยู่ใต้ต้นไม้นะคะอ่ะทีนี้เขาจะมีคำในวงเล็บมาให้พวกเราสองคำก็คือคำว่านอนคำว่านอนนะคะจะมีสองแบบแบบที่หนึ่งก็คือจะมีตัวนอนหนูเป็นตัวสะกดนะคะแบบที่สองก็คือรอเรือเป็นตัวสะกดเด็กๆสังเกตนะคะครูบอกแล้วว่าถ้ามีรอเรือเป็นตัวสะกดสระอจะหายไปใช่ไหมคะอ่าทีนี้เด็กๆสังเกตสิคะว่าเราจะใช้วานอนตัวไหนเอ่ยอ่าก็คือตัวนอหนู อ่ากับรอเรือใช่ไหมคะก็เด็กๆเขียนลงไปแบบนี้นะคะ อ่าต่อไปกำลังนอนก็คือตัว นอ หนูใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ตัวออ่างใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ตัวนอหนูสะกดแบบนี้นะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะต่อไปข้อที่สองนะคะครูกำลังจุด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 ให้นักเรียนรู้จักเกจุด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 ดอกไม้อ่าทีนี้เขาจะมีคำว่าสอนกับสอนมาให้พวกเรานะคะให้เด็กๆนะคะเลือกไปเติมนะคะอ่าคุณครูกำลังสอนให้นักเรียนรู้จักเกสรดอกไม้นะคะอ่าเลือกไปเติมให้ถูกต้องนะคะต่อไปข้อที่สามนะคะลุงจุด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 ขับรถตามกฎจราจุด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 เห็นไหมคะในวงเล็บเขาจะมีคำว่าจรกับจรมาให้ให้เด็กๆเลือกไปเติมให้ถูกต้องนะคะต่อไปข้อที่สี่นะคะน้องจุดจุดจุดเห็นพังจุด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 อยู่ในป่านะคะในวงเล็บเขาก็มีคำให้พวกเราสองคำเหมือนเดิมนะคะให้เด็กๆเลือกไปเติมให้ถูกต้องนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณครูแม่การ ฝากไว้แค่นี้ลากันไปก่อนนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูแม่การทางไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย